สวัสดีค่ะนักศึกษาปวช.1 ทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการเรียนผ่านไปแล้วใน 1 เทอมเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ในเทอมแรกทำให้พวกเราจะต้องเรียนผ่านทางออนไลน์ ซึ่งในเทอมที่ 2 เราอาจจะได้พบกันในเร็วๆนี้นะคะวันนี้ครูมีเรื่องสำคัญที่จะมาแจ้งให้พวกเราทราบ ในปีการศึกษา 2565 นั้นพวกเราจะต้องทำการเลือกเรียนในแต่ละสาขาวิชาวันนี้ครูจึงอยากจะให้อาจารย์หัวหน้าภาคแต่ละสาขาวิชามาแนะนำแนวทางในการเรียนและการประกอบอาชีพของแต่ละสาขา และทางวิทยาลัยยังมีการเปิดสอนในภาษาที่ 3 ซึ่งภาษาที่ 3 นั้นประกอบไปด้วย 3 ภาษาคือ 1 ภาษาอังกฤษ 2 ภาษาจีน 3 ภาษาญี่ปุ่น วันนี้นะคะทุกคนจะได้พบกับอาจารย์ทั้ง 4 ท่าน อาจารย์ท่านแรก อาจารย์จันทนาทองเข้ม หัวหน้าภาคงานวิชาการบัญชี อาจารย์พรสวรรค์แย้มกวีตระกูล หัวหน้าภาควิชาการตลาด อาจารย์พรพิมลสาคร หัวหน้าภาควิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และอาจารย์ชุติมาพรหมแสง หัวหน้าภาควิชาภาษาต่างประเทศค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นปวช.1 ทุกคน ครูชื่ออาจารย์จันทนาทองเข้ม เป็นหัวหน้าสาขาวิชาการบัญชี วันนี้ครูจะมาแนะนำ เกี่ยวกับเรื่องว่าถ้านักเรียนเรียนบัญชีแล้วสามารถทำอะไรได้บ้าง ประการแรกเลยนักเรียนก็สอบเป็นราชการได้ ทำบัญชีในบริษัทเอกชน บริษัทที่เป็นสำนักงานใหญ่ของการบัญชีโดยตรง นะคะ นักเรียนสามารถเป็นผู้ตรวจสอบบัญชี CAP ได้ เป็นครูวิชาชีพครูได้ทำธุรกิจส่วนตัว หรือ ฟรีแลนซ์นะคะ นักเรียนจะเรียนบัญชี นักเรียนบวกเลขได้ ลบเลขได้ก็เรียนได้แล้วไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ครูยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกคนนะคะในนามของสาขาการตลาดนะคะ จะขอแนะนำว่าในการตลาดเนี่ยเราถือว่าเป็นหัวใจในการทำธุรกิจทุกประเภททำธุรกิจเนี่ยเราต้องเข้าใจผู้บริโภคต้องมีกลยุทธ์หรือมีวิธีการที่ไม่เหมือนคนอื่น เพื่อจะจูงใจให้คนมาซื้อสินค้าของเราฉะนั้นในสาขาวิชานี้นะคะจึงถูกเปิดสอนขึ้นในระดับสูงหลายๆมหาวิทยาลัยนักศึกษาจะเห็นว่ามี เปิดสอนในสาขานี้นะคะแล้วก็ในธุรกิจก็จะมีการแข่งขันในเรื่องของทางด้านการเขียนแผนการตลาดซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับ นักศึกษาใน สาขาวิชาการตลาดนี้จะต้องเรียนรู้ค่ะนะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีวิชาอื่นๆ นะคะเช่นว่าการจัดการขายผลิตภัณฑ์และตรายี่ห้อการสื่อสารการตลาดพฤติกรรมผู้บริโภควิจัยตลาด จรรยาบรรณของนักการตลาด เห็นไหมคะว่า วิชาที่เรียนก็เป็นเครื่องมือที่จะพัฒนาคนเนี่ยให้เก่งขึ้น ทำให้คนเป็นคนช่างสังเกตคิดนอกกรอบชอบวางแผนคิดกลยุทธ์ที่จะแก้ปัญหาต่างๆได้ดี นะคะแล้วเมื่อจบออกไปแล้วทำอะไรได้บ้างคะ สามารถที่จะไปประกอบอาชีพได้หลากหลายเช่นเป็นนักการตลาดนี่ตรงที่สุดเลยนะคะเนี่ย เป็นนักการธนาคารและการลงทุนก็ได้ พนักงานฝ่ายบุคคล นะคะพนักงานประชาสัมพันธ์ พนักงานขายทั่วไปหรือ นะคะสุดท้ายทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ค่ะ นะคะในปัจจุบันนี้จะเห็นว่าธุรกิจออนไลน์เป็นที่แพร่หลายมาก เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะประกอบธุรกิจส่วนตัวสร้างรายได้ ในจำนวนที่สูงแล้วก็มีความคิดเป็นอิสระ นะคะ เพราะฉะนั้น ครูก็ ให้แนวทางเพื่อที่จะให้นักศึกษาตัดสินใจว่าเราจะเลือกเรียนอะไรก็ขอให้เลือกในสิ่งที่ ตนเองชอบ ตนเองรักที่จะเรียน แล้วนักศึกษาก็จะประสบผลสำเร็จในการเลือกเรียนในสาขาวิชานั้นด้วยประสิทธิภาพที่ดีนะคะเป็นคนที่มีคุณภาพหรือเป็นนักการตลาดที่มีคุณภาพนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ น้องๆ ปวช 1 นะคะ ทุกๆคน อาจารย์พรพิมลสาครนะคะ หัวหน้าสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนะคะ ในระดับปวสสำหรับในส่วนของสาขาคอมพิวเตอร์นะคะ ครูก็จะขอแนะนำนะคะ ในเรื่องของการเรียนระดับปวช ก่อน ในระดับปวช นะคะ หลักสูตรปวช เรียน 3 ปีนะคะ สาขาคอมพิวเตอร์นะคะ เราก็จะจัดรายวิชานะคะ ที่เน้นการปฏิบัตินะคะ เป็นส่วนใหญ่นะคะ อย่างเช่น การเขียนโปรแกรมนะคะ ก็จะเป็นพื้นฐานค่ะ พื้นฐานการเขียนโปรแกรมนะคะ การออกแบบระบบฐานข้อมูลนะคะ เป็นทฤษฎีแล้วก็มี การประยุกต์ใช้โปรแกรมสำเร็จรูปนะคะต่างๆนะคะที่เราเอามาเรียนนะคะการออกแบบองค์ประกอบศิลป์นะคะการสร้างภาพกราฟิกนะคะการออกแบบเว็บไซต์นะคะต่างๆก็จะเป็นพื้นฐานที่เราจัดไว้ในระดับปวช นะคะเมื่อจบหลักสูตรนะคะขึ้นปี3นะคะก็จะมีเรื่องของการฝึกงานและการทำโครงงานคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะในส่วนของโครงงานคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะน้องๆปวชนะคะก็จะเป็นโครงงานนะคะที่เป็นการออกแบบตัวระบบฐานข้อมูลเขียนเว็บไซต์ทางธุรกิจขนาดเล็กได้นะคะ และเมื่อจบการศึกษานะคะนักศึกษาของเรานะคะก็มีส่วนหนึ่งค่ะที่จะได้สอบวัดสมรรถนะนะคะตามมาตรฐานของ IT Certificate นะคะเราก็จะมีการสอบ Certificate นะคะ Microsoft Certificate IC3 นะคะ Certificate หรือ Adobe Certificate ซึ่งตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะเลือกสอบตามความถนัดของเราได้นะคะระดับปวช ส่วนในระดับปวส นะคะต่อเนื่องอีก2ปีนะคะปวสนะคะเป็นสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลค่ะเป็นสายงานธุรกิจดิจิทัลนะคะและ ในปีการศึกษาหน้านะคะเราจะเปิดสาขางานธุรกิจอีคอมเมิร์ซเพิ่มอีกสาขางานหนึ่งนะคะก็จะเห็นว่าสาขางานในระดับปวสนะคะก็จะเป็นสาขางานนะคะที่เปิดไว้รองรับการพัฒนาด้าน ดิจิทัลนะคะของสมรรถนะของผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปวส นะคะก็เชิญชวนนะคะน้องๆ ปี1นะคะที่กำลังตัดสินใจนะคะเลือกสาขาเรียนนะคะทางสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจและสาขาเทคโนโลยีดิจิทัลของเรานะคะก็กำลังรอน้องๆปี1นะคะให้มาร่วมเป็นนักศึกษาจะได้มาวัดทักษะความรู้ความสามารถนะคะเมื่อจบไปแล้วนะคะสามารถไปทำงานในสาขาอะไรได้บ้างนะคะเดี๋ยวครูจะมาเล่าให้ฟังสัก 2-3 สาขาอาชีพนะคะอาชีพแรกเลยนะคะก็เจ้าหน้าที่นะคะฝ่ายคอมพิวเตอร์ในหน่วยงานภาคธุรกิจภาครัฐนะคะหรือภาครัฐวิสาหกิจต่างๆจะเห็นว่าปัจจุบันนี้นะคะผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปวสนะคะเป็นที่ต้องการมากๆค่ะของหน่วยงานภาคธุรกิจนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายสนับสนุนด้านซอฟต์แวร์นะคะ IT Support นะคะที่เราได้ยินว่าทุกหน่วยงานก็จะมี IT Support นะคะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่าย e-learning ต่างๆนะคะของหน่วยงานเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารสำนักงานนะคะเป็นเลขานุการนะคะในส่วนของการปฏิบัติงานฝ่ายต่างๆนะคะในหน่วยงานนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ระบบงานสำนักงานนะคะเจ้าหน้าที่พัฒนา ซอฟต์แวร์นะคะ เมื่อจบระดับปวสแล้วนะคะจะทำงานเลยหรือศึกษาต่อนะคะในมหาวิทยาลัยนะคะก็นำวุฒิปวสนะคะศึกษาต่ออีก2ปีค่ะจบปริญญาตรีนะคะก็สามารถไปศึกษาต่อได้นะคะในคณะคอมพิวเตอร์นี่แหละค่ะหรือจะเป็นคณะ สารสนเทศนะคะ สาขาการพัฒนาซอฟต์แวร์นะคะก็สามารถศึกษาต่อได้อีกหลายคณะที่ต่อเนื่องไปนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็เชิญชวนน้องๆปีหนึ่งค่ะนะคะเลือกสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะในระดับปวชและต่อเนื่องไปที่สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิตอลนะคะที่ตั้งตวงจิตค่ะ สวัสดีค่ะ
Hi everybody สวัสดีค่ะลูกๆ ปวช 1 ทุกคนนะคะลูก หนูกำลังจะขึ้น ระดับชั้น ปวช 2 แล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่หนูจะต้องทำคือการเลือกเรียนภาษานะคะ ภาษาที่ 2 คือภาษาอังกฤษนะคะ ครูอาจารย์ชุติมาพรหมแสงนะคะลูกเป็นอาจารย์ที่อยู่ในกลุ่มวิชาภาษาต่างประเทศนะคะ วันนี้ครูจะมาแนะนำลูกๆค่ะ ให้เลือกเรียนเพื่อที่ลูกจะได้ฝึกฝนและสนทนากับชาวต่างชาตินะคะลูก ในโปรแกรมนี้นะคะ หนูจะได้สื่อสารจริงๆกับ native speaker ซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะคะ การเรียนหรือการฝึกพูดภาษาเนี่ยไม่มีแค่ตำรานะคะ แต่หนูจะได้ฝึกสนทนาจริงๆกับเจ้าของภาษาค่ะลูก โปรแกรมนั้นก็คือ Intensive Program นะคะ ซึ่งโปรแกรมนี้จะเป็นการเลือกเรียนนะคะกับครูที่เป็นเจ้าของภาษานะคะ เป็น native speaker นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหนูอยากจะ ฝึกและพัฒนา improve การสื่อสารของเราให้ดีขึ้น ครูขอแนะนำให้เราเลือกโปรแกรม Intensive Program หรือ เลือกเรียนภาษาอังกฤษกับ native speaker หรือครูต่างชาตินะคะ ค่าเรียนนะคะ ค่าสมัครเรียนก็คือ 2,000 บาทนะคะ ถ้าหนูเลือกเรียน Intensive Program ให้หนูเลือกว่าสมัครเรียนกับครูต่างชาตินะคะ หนูจะได้เพลิดเพลินกับกิจกรรมและการสื่อสารกับชาวต่างชาตินะคะอ่ะอันนี้คือภาษาอังกฤษ แต่หนูยังมีอีกหนึ่งภาษาที่หนูจะต้องเลือกเรียนนะคะ ก็คือภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่นนะคะ ถ้าคนไหนสนใจนะคะ ลูกเลือกเรียนภาษาจีน หนูก็เลือกว่าหนูจะเลือกเรียนภาษาจีนนะคะ เป็นอีกหนึ่งภาษา แต่ถ้าคนไหนอยากจะเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ เป็นภาษาทางเลือกก็ให้หนูเลือกว่าภาษาญี่ปุ่นนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนสนุกสนานแล้วก็ enjoy กับภาษาต่างประเทศค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ 3 สาขาวิชาที่อาจารย์แต่ละท่านได้แนะนำให้กับพวกเราครูอยากฝากข้อคิดให้พวกเราได้คิดไว้นิดนึงนะคะ ว่าอย่าเลือกเรียนตามเพื่อน ให้เลือกเรียนตามสาขาวิชา ตามที่ตัวเองถนัด และพวกเราจะได้พบกันในปีการศึกษา 2565 ตามสาขาวิชาที่ตัวเองเลือกเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ